กี่โมงตอนบ่ายครับกี่โมงผมไม่มีนาฬิกาครับแต่ตอนบ่าย ต้องไป ไปแล่ที่วัดนู้นนะทิ้งนะนะครับนะ แรงไปแล่ในวัดนะ นะทิ้ง นะ อยากแม่อยากไก่เล่นกับครูทีนี้ ตอนเธอได้รับพวงมาลัยนี้เธอรู้สึกยังไงบ้างนายแกงศักดิ์ผมเฉยๆครับเฉยๆครับ ไม่ปลื้มใจเหรอไม่ แสดงว่าหนูไม่มีค่าอะไรเลยมันเป็นไปได้ยังไง ไม่จริงอ่ะคนเราต้องมีกิเลสตัณหาแต่ได้เป็นลูกเขยอย่างเมือง เป็นใหญ่เป็นโตนี่ไม่มีความปลื้มใจเลยไม่มีฮะ เหตุผลเพราะอะไร ผมอ่านไม่ออกผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ๋อมันอ่านหนังสือไม่ออกมันจะไปปลื้มใจได้ไง คนอ่านหนังสือไม่ออกเดียวถึงกูอ่านหนังสือออกตายแล้ว เลยก้นตอกเดินนำยาวด้น ไม่ได้หยุดก้นไหนเจ็ดแล้วไปหยุดที่หม้อไกวกว่าแรงสูงมึงแหละแต่มันหรือขึ้นหนังบนหม้อไกวกว่าโอ้ เขาเขียนมันจังหวะอย่าเข้าใกล้ไฟแรงสูงอันตรายกูหนังบน มันไม่จอดจอดกูพลุวานไม่ออกมากันเลย จอดบนนินตาไทยโอ้งก่อนไม่ออกนี่อยากออกครับ ที่ที่ไหนไฟฟ้าไม่ช็อต อ่านออกไม่ออกมันช็อตดังนั้นแหละ กูอยู่ไม่นานก็ตอกเพื่อนโรตันกูไม่รู้ไหม แต่เมื่อแกไปดูตุกเรื่องเขาเร็วออกไม่ได้เร็ว ไอ้เต็งเจือเพนนี่อ่ะกูไม่ได้เพน แล้วจะรู้ได้ไงเป็นพวงมาลัยของลูกเรา แม่ตื่นขึ้นมาแม่อ่านให้ฟังครับอ๋อแม่เธออ่านหนังสือได้เหรอครับ แม่ผมอ่านหนังสือได้ พ่อผมเคยบวชเป็นพระ แล้วสึกขามาแล้วก็แต่งงานกับแม่ผม พ่อเสียชีวิตตอนนั้นอายุเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แม่บอกยังไม่ถึงสี่เดือนครับโอ้แล้วอ่านหนังสือไม่ออกไม่ได้เรียนหนังสือ ผมต้องช่วยทำงานแม่ แล้วพอเธอได้รู้ว่าเป็นมาลัยของลูกเราผมกลัวมากครับแม่บอกไม่ต้องกลัวลูกเอ้ยความกตัญญูรู้คุณน่ะสวรรค์ก็เมตตามอบมาลัยให้ผมผมจึงนำมาลัยพวกนี้มามอบคืนให้ท่านน่ะ มอบคืนครับ มอบคืนทำไม ผมขอรับเป็นรางวัลจะได้เงินทองไปซื้ออาหารให้แม่ ไปรักษาแม่ครับ ผม เมียก็เอาชุดนอนสีแดงอะไร อะไรชุดนอนชุดนอนอะไร หนังก็ได้นะแต่ว่าเขาหาชุดนอนแต่จริงแต่จริงเขาใช้หนังมากว่านอนนี่ มันสีแดงไอ้ก็แบบออกไปอะไรอ่ะ ก็รวยเลยจุดนอน ได้ตายเลยต่างเสื้อต่างผ้าตุ้งติดกัน ควรก็กูจี้ตุ่มแล้วก็เมีย ซอยไปแล้วตอนที่เอกใจแล้วก็ป้าโลกโลกรองให้กินนมส่วนเอกใจก็ร้องเพลงก็ไม่รับก็โลกนุ่มไม่โลกกินเลยมาน่านึกไม่ว่าเสื้อกับผ้าตุ้งติดกันอยู่ ไอ้โต้งชูนไปยามเลือ ซอยมาดังแล่โลกกูกินนมเลยอ่ะ แพ้แล้ว ฉันไม่มีนโยบายจะรับอะไรนี้คืนนะ ผมจะมอบคืนครับ ฉันจะให้เธอแต่งงานกับไหมทอง แต่งไหม แต่งไหมล่ะ ผมจนครับตอบไปตรงประเด็นดิฉันถามว่าแต่งไหมไม่ได้ถามว่ารวยหรือจน หนังสือผมก็อ่านไม่ออกฉันถามว่าแต่งไม่แต่งแล้วไปแค้นคนไม่กินดอก ไอ้โบ้หนังลั่งตาหมึกนี่ไม่รินช่องพุทธ แต่มันตั้งเกิดจากเจงวงเล่ากับแปลกหรอกไอ้คนหนังตึ้งกวดยิบรินเองได้ไม่ใจไกลมึก ไอ้เต๋รับก็ไม่รับรับก็ไม่รับตาก็ตรงกันแล้วไม่เคยอยู่ในพุทธ ไอ้ตรงเดี๋ยวได้มึกเดินหน้าไปนี่มึกเดินหน้าไป กูไอ้หนังตึ้งได้แล้วมึนเต็มทีแล้วนี่ตึงหลงมาก้าวในวงไม่กินไก่ยางอนุตรงไอ้กูมึกออกมาก็ไปเย็บกาวก็อย่าโกหกครับ แก้วน่ะมันไม่มีขน หมาน่ะมันมีขน โกหกใช่ไหมครับ ดูไม่นานเดี๋ยวกู จะแต่งไม่แต่งอันไหนเกรียง พูดตรงๆดิเกรียงจะแต่งไหม พี่เท่ง แล้วก็แต่งเนี่ยน้องเกือกก็ไหวแต่งเราก็แต่งในเรื่องอื่นขอยแรงให้มันแต่งไว้ก่อน พี่นุ้ย มึงไม่น่าให้กู บอกเนี่ย กูทิ้งแล้วจริงไว้กูไม่ได้บอกมึงที หลบจ้ากูแค่ก็เจอรถแล้วก็เก้ไม่เป็น ก็ให้กูจุกกูได้แรงออกเรือแล้วกูก็เก้ไม่เป็นเหมือนมันนั่นแหละ พอติดเครื่องก็ตึ้งกูคอมใจเกียร์แล้วกูไม่ใจแล้วว่ารถยนต์ทรงกรอง มันทนตายปลื้มปลื้มเลยลงกรอง ลอยไปติดโป่งฟางรถรถไหนลอย รถไหนลอยน้ำมาออกแล้วลอย เออนะเดี๋ยวรถลอย กูก็ออกโบขึ้นเพอเลย กูอะไรมันปอบก้องแกเขาเองเลย แต่งไหมเกรียงศักดิ์แต่งครับแต่งนะทีนี้ฉันจะถามเธอเป็นประโยคสำคัญมากตอบให้จริงใจ คำตอบนี้มีผลมาก เมื่อเธอแต่งงานแล้วแม่เธอ นางสาวว่าไง โอ้แม่สั่งให้ผมไม่รับครับรับใครรับแม่รับไปไหนรับมาอยู่กับผมอะแต่เธออยู่ที่ไหน ไม่ทราบครับ ไม่ได้นะ นายเกรียงศักดิ์เป็นคนได้พวงมาลัยมีสิทธิจะใช้ผลประโยชน์พวงมาลัยเฉพาะนายเกรียงศักดิ์ นางสาวซึ่งเป็นมารดาไม่ได้มีสิทธิ์ไม่ได้รู้ไม่ได้เกี่ยวข้อง นายเกรียงศักดิ์มาอยู่ในตำแหน่งขององค์มกุฎราชกุมารนำนางสาวก็มาด้วยจะมาอยู่ในตำแหน่งเป็นแม่ขององค์ราชาในอนาคตไม่ได้ ทำไมอ่ะไปสั่งโน่นสั่งนี่ไม่มีความรู้คนบ้านนอก พวกข้าราชบริพารไม่ปฏิบัติตามก็มีความเกรงใจเพราะถือว่าเป็นแม่ของเธอ ความวุ่นวายมันจะเกิดขึ้นในรั้วในวังเพราะฉะนั้นเธอตัดสินใจตรงนี้ถ้าจะแต่งงานแม่คนนั้นต้องเลิก นับถือว่าเป็นแม่ ฮะ แต่แม่อยู่กับใครอ่ะฉันจะไปรู้อ่ะ ในพวงมาลัยไม่ได้ระบุว่าแม่มีผลด้วย พี่เกรียงตัดสินใจตรงนี้นะ ถ้าพี่เกรียงรับแม่มาด้วยฉันไม่แต่งนะ แม่สามีเป็นคนบ้านนอก ที่ฉันรับเป็นแม่สามีได้ไงหาบุคคลอื่นจะไม่เด็ดพ่อใช่คนที่มีหน้าตามีสติปัญญาวิชาความรู้แต่เธอจะแต่งงานเธอรับแม่มาด้วยไม่ได้ คิดดูให้ดีนะเกรียงนะ
นั่งตอนนี้มีมีกติแล้ว
แล้วแม่ผมอยู่กับใครอ่ะ ฉันจะไปแก้ปัญหาอะไรฉันถามว่าแม่เธอจะจัดการอย่างไร
ตอนนี้มีกติแล้ว เอาแม่นะ
แล้ว ปัญนี้นะ ก็อนุญาตครับอะไร ผมแก้ปัญหาเองทำไงดีพี่นุ้ย เข้ามานี่ดิแก้ไงอ่าอย่างนี้ป้อมป้อมแก้ปัญหาเองครับแต่ว่าอาจารย์ต้องออกตังค์สักสี่พันครับ ทำไมอ่ะน่าเจ้าแกไปตังน้ำว่าเจ้าผมพลักไอ้แบดบอลเอง ทีเดียวตายนี่ครับพี่นุ้ยแม่ไปแค่แค่อีตายอยู่แล้วนุ่นหนาวนี่ม่วงไม่น้อย ก้อยกันเล่นไม่ก้อยกันเล่นแม่ผมอ่ะนายเกรียงศักดิ์เธอรับปากว่าแต่งงานแล้วนะเธอไม่มีสิทธิ์จะออกข้อคิดอะไรทั้งสิ้นเท่าไหร่นะนายหนูนุ้ยสี่พันครับ ไม่แต่ว่าตันยังไม่มีเพียแจ้ผมกับไอ้นุ้ยเจ้าเมืองงั้นฮะ แกเหรอ เจ้าเมือง แกตาแกเองอืม อาจจะจะจ่ายนายหนูนุ้ยสี่พัน สำเร็จสำเร็จครับ แต่อย่างนี้ผมปลักปลวมเดียวนี้ทำไมตายบนตุ่มตั้งน้ำใจพี่หนุ่ยแม่ผมอ่ะหายมึงกินเบียร์มาให้เต็มทีนี่ประนุกูจัดการเองต้มเรียบร้อยบอกให้ก็ต้มปลอมแม่มึงนี่ช่วยใบมาอยู่ว่าเฮ้ยไม่ยุ่งนะไอ้ตายอยู่แล้ว เชื่อกูแต่มึงอย่าไปว่างนุ่นเถาเอาไปนั่งไปนั่งสี่พันแน่นอนนะครับ นายเท่งครับวันนี้ดิ ฉันจะจ่ายเงินให้นายเท่งสี่พันด้วย ไปร่วมมือปฏิบัติภาระหน้าที่อันนี้กับนายหนูนุ้ยนะเออ ผมเหยาเลยครับทำไมน้อยไปเลยไม่ไม่น้อยครับมาเลยแต่ว่าผมเหยาเลย ทำไมไม่เอาอ่ะ อย่าพูดเลยครับไม่ดี พูดที่ไหนแจ้งพูดสิทำไม อย่าพูดเลยครับจะหลงพิษ ฉันไม่เอาโทษพูดจะพูดอะไรอ่ะ พูดสิ เออผมผิดหวังผิดหวังเรื่องอะไรผมไม่นึกว่าเหตุการณ์มันจะเกิดปนี้ ทำไม น้องเกรียงศักดิ์นี่ครับหนาเศร้า ถึงทานนี่ ก็โทษนะครับการประเมินเข้าใจผิด หนาเศร้าแค่มาวุ่นวายไหมครับ คนบ้านน้องนี่รู้เจียมตัวเจียมตน คดีน้องเกรียงที่มันไม่รู้หนังสือไม่ใช่มันโบหรอกครับมันไม่โอกาส เด็กบ้านผมเยอะแยะครับ ที่มีสติปัญญาแต่ขาดโอกาสที่จะเรียนเพราะว่าความจนมันอยู่มากว่าถ้ามันเรียนแม่มันตายถ้ามันเรียนมันอดตายมันต้องเอาชีวิตไว้ก่อน เนี่ยครับเป็นวันนี้ เด็กบ้านผมนักกีฬาแห่งชาติลุยแต่ไม่ด้านหน้ามีเล่น แต่จัดหลบเปล่าหลีบก็ยัง ก็ลุย คดีการที่ไม่คิดว่าคนบ้านนอกดำดำโบโบบ้านผมนี่ รูปร่างผมดำจริงโลจริงกับแต่ใจประเสริฐกับไอ้ตายห้องไปเลย ยังโรอะแม่นั่น ผมได้ได้หลกเคยนะคนผมมายอดไอ้เราไปจัดแม่มันไหม แต่ตานพูดว่าพลื้อไหมครับ ประธานเจ้าเมือง อาพิษไหมแต่ถ้าเป็นคนปันไอ้นุยปันป้อมพูดจัดนาโอทำไมเลี้ยวเลย เลี้ยวปืดปืด หานั้นแล้วผมไม่พูดว่าท่านให้พูด จริง เด็กบ้านป้อมรัวก้องจาดลุยโซ่ก้นแล้วดนก้นโบเด็ก เอ็งรู้ได้ยังไงมันสู้อ๋อเวลาจ้านาดวงแตกมันแตกกันใจวินเมตรมันไม่วิ่งไหม นี่จะได้ให้การอบรมให้ใส่เครื่องแบบหรือมันสู้ไม่มีแรงสักอย่างหรอกเก้า จริงคนบ้านผม แต่ว่าไอ้ตั้มพลือได้กับมานั่งไกลความเจริญไหนเท่คิดว่าฉันไม่ดูแลประชาชนเหรอดูกับตานดูตานเมื่อดวงอาทิตย์ที่ให้แสงสว่างครับแต่พอผมมันหยอดยาแหลกๆที่แสงสว่างมันไม่ถึงทำไมบวยขี้ลมหยัดแม่โดมันบังเสีย มึงด่าใครไอ้เท่งด่าขี้ลมผมมาด่าใครไหม ผมด่าขี้ลม ไอ้นุ้ยว่าไม่ตื้อกับเพราะมันหลงหัวกับแม่มันกับปีนในปะเนี้ย น่าเจ้าเคยไม่มาครับ คนบ้านนอกเกี่ยมตัวรู้ตัวไม่ใช่ปีปัดเมื่อกี้ไม่มา ผมก็เลยนั่งชื่อพิมพ์กับไม่รู้ประเทศได้จัดไหมผมจำไม่ได้ แม้คนบ้านนอกนี่ใกล้ปุ่งปลานะครับแต่โลกเป็นนายกแค่ปัญหาภาพประเทศชาติก็เหมือนกัน ผมนึกไม่ได้ว่าคนไหนน้อย มาแต่กูเนี่ยคุยบอกหนูไม่แลกอะมึง ไปนั่งไหนแทงไป ติดแล้วแล้วไม่รู้กี่ผีกูยังไหน ไม่เล่นเดี๋ยวแค้นกู นายเกรียงศักดิ์ตัดสินใจโดยตัวเองว่าจะแต่งงานหรือจะไปอยู่กับแม่ เออผมกราบขอโทษนะครับผมต้องกลับไปอยู่กับแม่โถ่เอ้ยพี่เกรียงอะไรแล้ว พี่หนุ่ยพูดนะถูกแล้วไม่กี่วันแม่ก็จะสิ้นชีวิตอยู่แล้วอ้างไม่เต่งย้อนนี่อึ้งซ่าคนอุบัติ แหกเมื่อเนี่ยเด็กเราเย็ดเย็ดแหมมันอุบัติ เราได้หลงแอปเปิ้ลต้องน้วยย้อนให้เต่งเอาขี้กาน้วยมาแหลกกูกันแหลกแหม เป็นของมันหมากว่าของมันก้มเพนกันแล้ว ผมคงรับไม่ได้ พี่เท่งพูดถูกแล้ว ผมยังจำได้คืนนั้นฝนมันตกหลังคามันรั่วพี่เท่งแม่เอาหลังแม่แทนหลังคาจนสว่างแม่นอนหนาวทั้งคืนเพื่อให้ลูกได้อยู่ปลอดภัย ผมลาครับดีไปฮะ รับมาร่วนกันเดินใต้ นายเกรียงศักดิ์ กลับมาก่อน อ้าว มีรับสั่งให้กลับ ทำไมอะ นับแต่วินาทีนี้นายเกรียงศักดิ์เป็นลูกเขยราวัณสมบูรณ์แล้ว ฉันต้องการจะทดสอบจิตใจของเธอตรงนี้ เธอเป็นคนที่มีความกตัญญูจริงใจและเป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ ถ้าเธอทิ้งแม่นะฉันจะตัดคอทันทีเธอจะรักประเทศชาติยังไงแม่ก็ยังทิ้งได้ ขอโทษนะพี่เกรียงนะเมื่อกี้ก็สนับสนุน แผนของพ่อนะ <laughs> ฉันแกล้งพูดแต่พี่เกรียงทิ้งแม่ฉันก็ไม่เอา แม่ก็ไม่รักจะรักเมียได้ไง ตกลงพี่เกรียงเป็นคนดีค่ะ เพื่อนของเธอนะ สองคนที่เรารับได้คนเดียว นะ อีกคนหนึ่งรับไม่ได้ ติดคุกด้วย ว่าแล้วนี่อย่าด่านายอย่าด่านาย แม่โยไม่เป็นหรอกโยไม่เป็น ไอ้เต็งมึงอยากขึ้นมวนไปจากในรถเบนซ์นู่นนั่นเหรอ อืม ไอ้เต็งใกล้ไหมหนกกรุงว่าชุมมึงวันสามสิบ มึงติดร่างเนี่ยอย่างเงี้ยวายกระจายอดกลวยใกล้กูทำทิพย์ครับ นายเท่งกับนายหนูนุ้ยนี่ นายเท่งนี่ทิศแล้วนะ ฉันปกครองนครอุจเจนีมาสามสิบเจ็ดปี ยังไม่เคยเจอใครอย่างนายเท่งท้าเขาเนี่ยท้าเขา คนที่ติดตามเจ้านายอยู่ใกล้ชิดนี่ มีความกล้าหาญเพียงพอ เปรียบเสมือนกระจกเงาที่คอยตักเตือนเจ้านาย นายเท่งกล้าด่าเจ้าเมืองต่อหน้าข้าราชบริพารตายโอ้ ตาย แสดงว่านายเท่งคนนี้บาดโอบาด มันมันธนาคารนี้ไปได้ นายเท่งด่าเจ้าเมืองด้วยอุดมการณ์ด่าด้วยคุณธรรม ด่าเจ้าเมืองในสิ่งที่ผิดพลาดต้องเอาอย่างนี้บางทีฉันแกล้งทำผิดต่อหน้าข้าราชบริพารรู้ว่าฉันผิด แต่แกล้งมาจบสอเพราะว่าถูกดีไอ้นั้นก็ดีไอ้นี้ก็ดี อย่างนี้เรียกว่าไม่มีความจริงใจ นายแท่งดีมาก กล้าด่าเจ้าเมืองด้วยอุดมการณ์ด่าด้วยคุณธรรม ให้นายแท่งเป็นองครักษ์ของนายเกรียงศักดิ์ รับรางวัลหนึ่งล้านบ้านหนึ่งหลังรถหนึ่งคันเมียหนึ่งคน นายหนูนุ้ยนี่เลว นางสาวกับนายหนูนุ้ยนี่เป็นอะไรกัน เป็นน้าสาวครับแม่พี่นุ้ยเป็นพี่สาวแม่ผมและยังจะผลักไอ้ตกบ่อ เห็นแก่ผลประโยชน์ไม่ได้คิดถึงคุณธรรม รางวัลทั้งหมดตัด ติดคุกสิบปี ไอ้นี่รถเบนซ์มึงจอดหน่อยจอดที่กลางบ้านแหม่มมึงดูเลย ได้ยินแล้วยัง ได้ยินครับ แต่ถ้าป้อมติดคุกแต่เจ้าเมืองก็น่าติดมั้งเจ้าเมืองไหน คุณ คุณ เจ้าเมืองนี่พูดคุณ ฉันนี่เหลือติดคุกครับ ใครมีอำนาจมาสั่งเจ้าเมืองติดคุก ไอ้หนูนุ้ยอ่ะผมไม่มีอำนาจครับแต่ผมแรงต่อต้าน ผมฆ่าจริงทางเจ้าแต่ผมว่าคุณจ้างผมแรงจริงผมแรง แรงนี่ว่าผมปลักจริงแต่ผมว่าเจ้าเมืองจ้างผม เจ้าเมืองรังเกียจจะไม่เอาดอกจนจนผมแรงเงี้ย ผมแรงต่อต้านแหละผมโกตั้งยาวดน ผมว่าแต่ผมไม่กล้าเจ้าเมืองอีกล้าผมผมกลัวว่าท่านมีอำนาจฉันไม่ได้พูดว่าฆ่าหอกกันมั้งแล้วแหละ เรื่องมีติดกันแล้วแล้วเอาคุยนี่ แรงพี่น้องเดียว คนอย่างนี้มันพูดจริงนะ ไปนั่งไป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 นั่งฉัน อภัยจะครั้ง ทีหลังอย่าเอามาใช้นะคุณธรรมสำคัญ ผมจนผมมีไม่แรงแล้วใช่ ว่าอย่างว่าผมรู้ก็ลำบาก นี่หากันพื้น อายกโทษยกโทษไอ้ยกโทษยกรางวัลอย่างไร ผมถึงไม่ได้รถยนต์รถเครื่องเขา เองได้รถยนต์ อ่ะ ไปนั่งได้เหมือนเหมือนกันเลยเหมือน เบนอะไรเบนอะไรอ่ะ ที่เห็นพอดีแล้วแต่นี่บอกขึ้นยอดอะไรอย่างตกใจกว่าแล้วก็ตัดจะหลาวนั่น ไปนั่งครับอันจะกูไม่แกล้งติดจริงเลยเดี๋ยวเดี๋ยว พวกกูเป็นเลยเดี๋ยวหัวมวดขึ้นจับไปออกแดงจับกูได้กัน คนเดินก็เม็ดก็ปล่อยกูคนเดียว รู้จักไม่ว่ามวดจับได้กูเกี้ยวแล้วกูต้าทั้งตัวนี่ เตือนที่ว่าจะร่างมิ้นหยุบหยุบจ้าข้าไม่เอามิ้นไม่เดียวเพื่อกี้ ไปได้เลยว่าก้าวข้างรถจ้าแกรงตีบกูกูนอนในกูก็ไม่เอาไอ้มิ้นรถกู รับบานเมียตุบแก่ตายกู ไหมทองค่ะเข้ามานี้ได้ลูก นำเกรียงศักดิ์ก็ไปสวมใส่ชุดองค์พระกุมารดูพ่อจะดูบุคลิกเขาหน่อย ดูการเสี่ยงทายว่าเขามีขนาดบุญกุศลจะสวมใส่ได้ไหมไปสิลูก อละจอมรอยจังนี่เข้ามาไกล อมา ตัดใจน้อง แล้วข้ามาจะลองประออง บ่าวงามาส่งเครื่องไม้ ดวงนาฏวัฒนามาร่วมจุดพระนอไทย ตาวิไลยอมรับ นี่กับวาสนา ไปไหนไปไหน ไม่ไม่ท่วมจุดชุดอะไร จะขึ้นขึ้นว่าจะล่องไรจะหลองอะไร เออนี่นายหนูนุ้ยครับ นางสาวแม่ของนายเกรียงศักดิ์ก็มีอาชีพทำอะไร ขายเมาครับ อาชีพอะไรนะคะนายหนูนุ้ยขายเมาขายเมาเป็นไง อะไรนะคะขายเมาไงไม่รู้เป็นไงนะขายเมาหัวเมาเมาเมา ขายอะไรนะเมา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 ขายเมาเมาครับ ขายอะไรนะคะเมาเมา เป็นไงอ่ะไม่รู้เป็นไงลักษณะของเมาเมานี่เป็นตัวเป็นเครื่องอุปโภคเป็นสิ่งของเครื่องใช้ เป็นเหนียวแบนครับเป็นเหนียวแบนครับ เป็นเม็ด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  เป็นยังไงนะเป็นเม็ดเม็ดไงไม่รู้ แล้วมันได้เป็นไงอ่ะ เพราะแรกเริ่มนั่นเป็นนาครับ อ๋อขายนาเหรอไม่ขายเมาเมาเมาเนี่ย แล้วเป็นนา